เรียบร้อยครับปลานิล เรียบร้อยครับ อีกตัวนึง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาถึงหมายแล้วครับผม ก็หมายจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ น้ำสองสีนะครับผม ตรงนี้น้ำแยกนะครับ เป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขอควบคุมเรือแป๊บนึง เป็นหมายของ หมู่บ้านหาดหมู่บ้านป่าหัดนะครับ มันเป็นน้ำแยกลงมานะครับผม น้ำจะใสนิดนึงนะครับ ขอมัดเรือแป๊บนึงครับท่านผู้ชม ก็คือไม่มัดไม่ได้ครับ เดี๋ยวไหลหนีครับผม โอเค นี่ครับผมจะตีตามคลองเล็กๆอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับผม ผมก็หมายนี้ครับผม โดยการตีปลากระสูบนะครับ ด้วยเบ็ดฝรั่งนะครับแล้วก็เหยื่อเป็นของ ลาพาร่านะครับผมนี่ครับ น้ำเงินเขียวนะครับ วันนี้ถ้าไม่กินนะครับ มันมี 2-3 อย่างนะครับผม ไม่กินโดนปืนแน่ครับผม <laughs> นี่ครับปืนนี้ทำเองนะครับผม ใคร สนใจก็หรือว่าใครเห็นแล้วก็ ยังไงก็ ย้อนกลับไปดูวิธีทำของผมได้นะครับ ตอนนี้คือผมเอามาแบบ รัดหนังยางมานะครับผมโอ้ปลาตีครับผม ใจเย็นมีแบบนี้แล้วก็ผมจะถ้าไม่กินนะครับ ผมจะปืนแล้วครับผมรอบสุดท้าย เดี๋ยว ผมขอ ต่อเบ็ดก่อนนะครับผม พอดีว่าไม่ได้มัดพร้อมมานะครับ โหเสียงปาตีครับท่านผู้ชม
เขาอะเบอร์หนึ่งนี่เดินบู๊ใส่ในแหวดเนี่ยผมนะ
ตามใจเถอะ ไกลถี่มากครับผม
อย่าลืมนะอย่าลืมผมนะ ทุกวิถีทางที่จะเอามัน
วันนี้จะเต็มดึงๆก็ ใส่ห่วงมาได้เนี่ย ทุกวิธีทางโอ้มันเล่นอยู่ตรงนี้เยอะ นะครับท่านผู้ชมข้างล่าง เหยื่อแรกที่ผมต้องใช้นะครับเป็น ลาพาร่านะครับ เป็นเหยื่อ มีลิ้นนะครับเป็นเหยื่อปักดำตื้นนะครับ ของลาพาร่านะครับผม โอเคมัดเสร็จนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ ลุยครับผม หมายแรกติดป่าหรือเปล่าครับ ขึ้นต้นไม้ด้วย มันเล่นอยู่นี่น่ากลัว เหมือนปลากัดนะเมื่อกี้ แต่ไม่อยู่ เหมือนปลากัดนะแต่ไม่โดน เรียบร้อยใช่หรือไม่ <laughs> มันไม่ใช่ครับท่านผู้ชม ตกใจหมด
โอเค ต้องกำไว้ทีหลังก็เดียวเดียว
นึ กว่าปลาครับ เห็นได้เป็น หญ้านะครับ ตกใจหมด ปลาตีเยอะมากครับ
ผมจะถางใส่เบ็ดนะฮะกว่าจะบู๊เหรอ
ปลาไม่ยุ่งครับมุ่งติดต่ออย่างเดียวครับผม นี่ มันเป็นอะไรกึกกึกกัก ขึ้นแต่หญ้า โอ้มันอยู่ตรงนี้เยอะมากเลยผม
น่ากา
ตัวไปเดินไล่มันดิ
ฮะ
ไปเดินไล่มันดิ
ไม่ผมไป
เดินถางมุงอย่าใส่เบ็ดนี่ค่ะ อย่ารอนี่ฮะ
มา
มันอยู่ปะ
เดี๋ยวผมจะขอไปเอานี่ไปได้เหรอ จะลงละวึบ
ตามสบาย
<laughs> สู้ลูกพี่ละ
โอ้ยท่านผู้ชม ไม่กินนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมตีเหยื่อปลอมแล้วมันไม่กินนะครับ โอ้ ไม่กินก็ ผมจะเริ่มใช้อีกแผนหนึ่งแล้วนะครับผม ไป น้ำก็ใสนะครับ เจอแผนหนึ่งมีแผนสอง มา ขอเลาะขึ้นไปดูก่อนนะครับ กับ ถ้าผมเห็นตัวปลาผมจะยิงดีกว่า ขอดูขึ้นไปก่อนนะครับ อันแน่อันแน่ ตัวปลาอยู่ครับผม มา เมื่อเห็นตัวปลา เราก็เจอแผนนี้เขาแล้ว ประกอบนะครับ ใจกลาง ขอบปืน มา เห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นปลานิลนะครับผม ไปแล้ว ยิงข้างซ้ายไม่ถนัดนะครับผมไม่ลั่นครับ ปลานิลใหญ่ซะด้วยนะครับ โอ้ เป็นข้างขวาโดนแน่ นี่เป็นข้างซ้ายนะ ไม่ถนัดนะครับท่านผู้ชม ปลาช่อนปลาช่อน อยู่นะครับอยู่นะครับ อยู่นะ นี่ครับผมปลาช่อนตัวแรก ได้ครับผม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มือขวาของเรา ใช้งาน ตามปกติ แบบนี้ครับ ไฟมืด เกิดปัญหา ไฟดับนะครับ เป็นปลานิลครับท่านผู้ชม ปลานิลปลานิล เรียบร้อยครับ ดิ้นแรงหน่อย นี่ครับผม ได้อีกหนึ่งแต้มครับ โอเค2แต้มแล้วครับ ขึ้นปืนใหม่ครับผม ไป ขากลับครับ ผมมาอยู่ท้ายเรือ ฮันโบข้างหลังใส่เบ็ดอยู่นะครับ ก็จำเป็นต้องบังคับเรือไปเองนะครับ อยู่หลังเครื่อง วางปืนนี่ก่อน โอ้นี่ครับมาละมาละ เห็นละเห็นละ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห น้ำดิ้นกระจายนะครับ แป๊บนะครับ ต้องเข้าไปเอา นี่ครับผม อีกตัวแล้วครับ ตัวอ้วนนะครับผมนี่ครับ ไป ฮ่าฮ่าฮ่า แจ๋ว ตรงนี้อีกตัวนึงครับปลานิล เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ ฮ่าฮ่า ปลานิลสวยๆนะครับ เวลาเราส่องหาเราค่อยๆนะครับ น้ำมันไม่ค่อยใสนะครับผู้ชม เดี๋ยวโบเดี๋ยว เบาๆ ตรงนี้มันเหมือนดำๆ ห้ามดำแล้วเราต้องเล็งดูดีๆนะ ว่ามันใช่ปลา หรือไม่นะ รู้เรามองไม่ค่อยเห็นนะปล่อยมัน เอาอันที่มันเห็นจะชัดอะดีกว่า มีอีกตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ สวยๆอยู่ครับผม แป๊บนึงครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ไซส์นะครับ3 นิ้วว่าเล็กนะครับไซส์4 นิ้วนะครับผม ปลานิลกำลังทอดนะครับ อ้วนๆนะครับผม โอ้โห4 แต้มนะครับเฉพาะปลานิลและปลาช่อนอีกตัวหนึ่งใต้ท้องนะครับผม กระสูบกระสูบกระสูบ เรียบร้อย อ๋อหลุด ลูกปืนหลุด ลูกปืนหลุดนะครับมันถึงหลุด ถ้าลูกปืนไม่หลุดไม่หลุด ซิกกระสูบ ไป ผลงานก็ถือว่า สวยอยู่นะครับผมได้ปลาทั้งหมด5ตัวนะครับ หลังจากที่ตีกระสูบแล้วไม่กินแล้วครับยิงเลยครับผมแต่ยิงกระสูบไม่ได้มันเป็นต้องยิงปลานิลนะครับผมโอเค ไงก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ